wilaibrands สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่แม่ทุกท่านนะคะ วันนี้ wilaibrands นะคะ ก็กำลังแพ็คของนะคะ วันนี้เป็นคุณแม่กัลยาณมิตรนะคะ ที่ดูchannel wilaibrands แล้วอยากได้ชุดลูกไม้สวยๆเอาไปใส่งานมงคลของคุณแม่ แต่ทีนี้เนี่ยพอเป็นงานด่วนนะคะ ก็เลยจะต้องเรียกน้องแกร็บนะคะ เรียกน้องแกร็บหรือน้องลาลามูฟนะคะ ที่จะช่วยส่งของไปให้อย่างด่วนเร่งด่วนนะ ก็สำหรับคุณแม่นะคะที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลที่ต้องการของเร่งด่วนนะคะ ก็สามารถที่จะบอกวิไลได้นะแล้วเดี๋ยวเราเรียกแกร็บแล้วก็รีบไปส่งให้ได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดแบบว่าใส่สวยใส่อะไรก็จะได้รู้กัน แล้วก็เขาก็จะได้แบบได้ test ได้อะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆเนอะแม่เนอะก็ไม่ต้องห่วงนะคะ คุณแม่สั่งของกับวิไลได้ของแน่นอนค่ะ นะคะวิไลก็ส่งของไปให้กับน้อง ผู้ช่วยขนส่งแล้วนะคะ คือน้องไลแมนหรือน้องแกร็บนะคะ ก็คุณแม่มั่นใจได้ค่ะว่าได้ของแน่นอนและรวดเร็วนะคะ ยิ่งถ้าอยู่กรุงเทพปริมณฑลไม่มีเวลามาที่ร้านนะคะ ก็สามารถเรียกใช้บริการน้องได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ